สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft นะครับจบมังกรนะมารู้ว่าใครจะจบก่อนตอนนี้ผมมีอยู่คนเดียวแล้วก็เพื่อนพี่ๆเขามี4คนมาดูว่าใครจะชนะนะครับโอเคพี่เริ่มเลยพี่
เริ่มไม่รู้ว่าตัดไม้แล้ว
<laughs> ตัดไว้เหรอพี่
พี่ไอตัดไม้ไปแล้ว อุปกรณ์พี่อุปกรณ์เน้นไปที่หินพี่เน้นไปที่หินเดี๋ยวผมเป็น lead ให้ฝั่งนี้เอง
เฮ้ย leader เปล่า
ไม่ห้ามไงบ้างวะจบมังกรนี่เฮ้ย
ไปหา Blaze ไปหา Blaze พี่หา
เบสคือ
มึงไป
Blaze
อะไรวะ
หาเหล็กมา
หา Enderman พี่นั่นแหละคือเป้าหมายของเราแค่สอง
มึงไปหาเหล็กมา
เฮ้ยย่าตั้งโต๊ะคราฟหน่อยดิกูคราฟด้วยมึง
อย่างนั่นแหละ พี่โต๊ะครับโต๊ะครับพี่เอาโต๊ะครับไปตีเพื่อ
ไอ้ย่า โต๊ะคราฟเอามาตีเพื่อเออ
ว่าก่อนดีจะครับของเฮ้ย
เอาง่ายๆนะผมจะทำอาหารให้พวกพี่เองแค่นั้นแหละ
โอ้ย่าไปทำอย่างอื่นเถอะอาหารพวกกูกินเองได้เว้ย
ไม่ผมจะทำให้
มันต้องมีหน่วยทำอาหารไงพี่
ทำ pickaxe ก่อนเลยพี่ทำ
แค่ตาย
pickaxe ไปขุดหินพี่ไปขุดหิน
ย่าแค่ตายเลิกกันเลียหากันเลียแล้วย่า
pickaxe ขุดหินเลยพี่ pickaxe ขุดหินเลยพี่ไม่ต้องไปทำไม้อะไรละเอาไม้พอแค่ได้ทำ
ผมลืม
pickaxe พอพี่ไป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 ด่วนด่วนด่วนขุดหินเลย
แป๊บนึงนะผมลืมแล้วอะไรครับยังไง
เฮ้ยรีบเกิน <laughs> เดี๋ยวก่อนนะพี่ <laughs> อันนี้นี่หัวหน้าทีมต้องแบบว่าต้องดูลูกทีมไปนะครับ
ไม่ดูแค่นี้แหละนอกนั้นก็ปล่อยแล้วเขาเติบโตเป็นชีวิตของเขาแล้ว
อ๋อเขาคือแบบว่าเขาเก่งแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ใช่ปล่อยเหมือนผีเสื้อเหมือนนกอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่แค่สอนแป๊บเดียวเขารู้เรื่องแล้ว
โอเค เออว่ะ
เนี่ยต่อไปทำอะไรทีนี้
<laughs> อันนี้คือใครสอนใครวะ
<laughs> เอาไปทำอะไรวะ
เฮ้ยใครมันขยันเก็บโต๊ะคราฟวะกูงงว่ะ
พี่ พี่ไม่วางวะเออกูทำตัวครับไว้เองดีกว่าวะ
เออมึง จะงกทำ อะไรอะโต๊ะคราฟอะฮะ
ใจเย็นครับพี่โอ้โหพี่ติ๊บ
พี่ไอ้แบ็คมันไปเอาทองเอามันไปเอาทองไปเอา
ทำโต๊ะครับไว้เองดีกว่าวะ
obsidian มาและแม่งทำอะไรอยู่วะฝั่งเนี้ย
มันไปหาตู Nether ดิพี่
อันนี้มีสองนะ
ใช
ก็ไปหา
ไปหาดิ
่
บ้างดิประตูล้างล้างล้างแล้วไปหาบ้างดิเดี๋ยวพิมพ์ซีดเดี๋ยวพี่หาก่อน
ไปหาดิไปหาดิ
ทีมซีดเราหาก่อนคืออะไรวะ
โอ้ โหสัส แบ็คจบแล้วพี่
ยังพี่ยังครู
ยังนะยังนะโอเค
ยั งโอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่ในบ้านแล้วนะครับใน obsidian ได้ของมากินเต็มเลยต่อไปน่าจะต้องเอาขวานด้วยนะครับ
ได้ขวานแล้วได้ขวานแล้วได้ขวานแล้วเฮ้ย
เฮ้ยขอได้ไหมพี่ขอได้ไหม
ทำอะไรอยู่อ่ะแบ็คทำอะไรอยู่เอ้ย
กำลังตัดไม้พี่โอ้โหพี่รีบไปไหนเนี่ย
หมู่บ้านหมู่เบิ้ลแถวนี้พี่เอ้ยทำไมเจอหมู่บ้านไวจังอ่ะโกงไหมเนี่ย
ประตูเนเธอร์ เฮ้ยจริงป่ะนี่
โอ้ย
โกงละ
ก็สุ่มมาดีสุ่มมาดีสุ่มมาดีไม่โกง
เอ้ยโกงไหมเนี่ย ใช่
มาได้
พี่ก็เห็น
เหรอ
ทีเว้ย
ผมสร้างว่าพี่ก็เห็นผมสร้างไหม
ไอ้ย่า
มีภาพตอนสร้างโลกไหมเนี่ย
มี
ไม่เชื่อนะเนี่ย
ก็พี่ก็ดูว่าผมอยู่อ่ะ
โอเค เออโอเคโอเคโอเคเราเล่นไงเราเล่นไง
เฮ้ยพูดจริงดิพูดจริงดิ
การล้อเล่นอ่ะ
รายการเราก็เล่น
เข้า Nether แล้วนะครับตอนนี้
พี่อาหารที่หาง่ายสุดคือปลาพี่
เฮ้ย
พวกพี่เขาทำอะไรกันอยู่นะตอน
โอ้
เขาไปเนเธอร์เลยยังหาอาหาร
นี้
เปลี่ยนทีม
เลยเหรอวะเฮ้ย
เปลี่ยนทีมทันไหมนี่
แบ่งหน้าที่แบ่งหน้าที่
เราเล่นแบบ
พวกพี่ต้องแบ่งหน้าที่เว้ยถ้าพี่ไม่แบ่งหน้าที่อ่ะมันก็ไปไม่ได้ใช่ปะ
หาหมู่บ้านพี่หาหมู่บ้านหาหมู่บ้าน
เออเว้ย
ผมได้ใบบัวมา6 ใบละ
เอามาไหมวะใบบัวมึงเอาไปแดกกับใบบัว
ไอ้บัวมันช่วยอะไรวะนะ
เอายัดปากมึงอะย่า
อย่าปล่อยให้ตัวเองหิวนะพี่อย่าปล่อยให้ตัวเองหิวนะพี่
ครับ
โอเคตอนนี้นะครับเราก็ต้องไปหาสิ่งที่จะทำให้เราเจอ DN นะครับ
โอ้แม่ง4 คนไม่ได้ทำให้เร็วขึ้น4 เท่าเลย
<laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะตั้งประตู Nether ตรงนี้นะปึ๊บจึง3โอเคถ้าเรา3อย่างนี้ปึ๊บแล้วใช่ไหมทุกคนเราก็ต้อง ต่อตรงนี้ปึ๊บ3นี้นะครับ แล้วเราก็จุดไฟ พวกพี่ไปถึงไหนกันแล้วนะเจออะไรกันนะ
เจอหมู
ตัดไม้อยู่เลยน้อง
<laughs> ตัดไม้อยู่เลยน้อง
ไหนวะคนอื่นไปไหนหมดวะ
นี่กลับมาที่เดิมดิเขายังไม่ไปไหนเลยเนี่ย
กลับมาที่เดิมวะเนี่ยไม่เห็นมีใครเลย
คุณพายเรือจากตรงไหนไปตรงไหนกลับมาตรงนั้น
ไอ้ย่ามันจะออกมาทำไมไหนวะ
เออยากไปไหนวะเฮ้ย
จุดเริ่มแรกอ่ะจุดเริ่มแรก
ย่า
โอเคเราต้องแบบว่ามาตรงนี้นะครับขุดลงไปนะครับในเหมืองเพราะว่าเราต้องการแร่ต้องการอะไรนะครับ
เนี่ย
มารวมตัวก่อนมารวมตัวก่อนแล้วเราจะได้รู้ว่าเราต้องไปทำอะไรพี่
เฮ้ย เจอดีเอ็นแล้วครับตอนนี้เรา
ว้าเช็คชื่อเว้ยเช็คชื่อเว้ย
เจอดีเอ็นแล้วครับเราลงไปแล้วครับ
นี่เจอชื่อแล้วเจอชื่อแล้วเจอชื่อแล้ว
มันไอแบ็คเข้าในมังกรและน้อง
เฮ้ย
บอกแล้วมันทำซีด <laughs> เชื่อกู มันทำซีดเว้ย
พี่เราก็สร้างกันเมื่อกี้ไงพี่
แม่งเอ้ยเขาไปตีมังกรแล้วยิ่งมาฟาร์มไม้อยู่
โอเครวมตัวแล้วทีนี้ไปหาหมู่บ้านเลยพี่ไปวิ่งเลยวิ่งเลย
กูไปทางอะไรไม่เจอหมู่บ้านอะไปทางดีกว่ากูไปละ
อีกทางอะไรพี่ทางนั้น
เออ เหมือนพวกเด็กน้อยมาเล่น Minecraft อ่ะ
มา
แล้วมันหา stronghold เจอได้ไงวะกูว่าไม่ใช่แล้วนะ
มันซีดซีด
มันไม่ได้หาง่ายๆนะ stronghold
ไม่ซี
ซีด
หรอกโอ้ไม่ซีหรอกอันนี้ฝีมือ
ซีด
เอ้ย
เนาะฝีมือสุดๆเลย
ซีดตอนมันเล่น Minecraft ตอนนั้นมันยังวิเดียวตายเลย
เฮ้ยไม่ครับตอนไหนวะ
<laughs>
<laughs> ไม่ครับตอนไหนเนี่ย
วิดีโอตายไอ้เหี้ย
โอเค
เราจะผ่านคืนนี้ยังไงย่าขออาหารหน่อยเด็
ผ่านขึ้นยังไง
ตอนนี้เขายังแบบว่าหานรกหาอะไรไม่เจอเลยแต่ผมหาอันนี้เจอแล้วเนี่ยมังกรเนี่ยได้เป็นไปหรือเปล่าเนี่ย
ย่าเลยทีเดียวกูตาย
โอ้ยอย่าเป็นนักเลยน้องแม่ง obsidian สักก้อนไม่เห็นเลย
พี่ตังสร้างใหม่ได้ไหมผมได้ seed แล้วพี่ตังสร้างใหม่ได้ไหม
เฮ้ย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 ทักใหม่ได้ไหมได้ซีนแล้วเดี๋ยว
<laughs>
เออพี่ตังเสียเอา
อะไรก่อน
stronghold แบบคือเราเกิดปุ๊บเราขุดลงเลย
มีเหรอถ้ามีก็เอา
<laughs> อย่างนั้นเลยพี่
เออ
ดิถ้ามีก็เอาได้หมดอ่ะ
เออทำไมไม่เอางานน้อง
เอาถ้าใช่อย่างนั้นพี่ก็ชนะผมดิ
เออ
เออ
ไม่หมายถึงว่าทำไมพี่ตังไม่แอบทำอย่างนั้นวะ
เอออ่ะพี่ด่าพี่ตังนะเนี่ยไม่เกี่ยวพวกผมนะโอเคเราต้องขึ้นไปข้างบนตรงนี้นะครับแล้วก็เอาน้ำวางไว้ตรงนี้ปุ๊บแล้วเราก็ ตุ้มแบบนี้นะครับ เราสามารถลงไปอย่างนี้ได้เลยนะเพราะว่าเราจะนี่โอ้โหโคตรเก่งคนอะไรมันเก่งจังวะ
จะตายแล้วแข็งหัวใจเหลือ4-5 ดวง้
เอ ย
เอ้ยไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่เอ้ยเฮ้ย นี่ผมตายแล้วนี่นะ
เปมันเยอะ
โยนพี่มันโยนเพื่อเราเลยเว้ย
นี่ตายแล้วหนึ่ง
ตังพี่ตังสร้างใหม่
<laughs> ไอ้สัตว์ ได้พี่
ย่าขออาหารแน่
มีอะไรอะผมกินไม้เนี่ย
กินไม้บ้าหรือเป็นปวกเหรอย่า
อ่า มีใครพอมีหินทำเตาไหมพี่ผมได้เนื้อมาเยอะอยู่
มี
ซอมบี้เยอะซอมบี้เยอะรอบตัวเลยวินข้างหลังวิน
ได้พี่เดี๋ยวผมจัดการให้ผมจัดการให้ทำเตาเลยพี่ทำเตาเลยเดี๋ยวผมจัดการซอมบี้ให้
มีไม่พอขาดไปอันนึง
โอ้ยเหี้ยเอาไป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 เอาไป
โอ้โหไอ้สัตว์เลย
ทำสิเอาไปอะไรทำสิ
กูไม่มีหิน
ทำเลยก็ได้พี่
กูว่ากูตาย
เหี้ยอะไรผมจะตายผมจะตาย
อย่าเสียตัน อย่าจะ
ผมจะตาย
เรียบร้อยมีคนตาย
อย่า
โอ้โหเกือบตาย
ไอ้ย่ามาขวางทางกู อย่าไว้ตั้งใจนะเว้ยย่าพูดจริง
ระยำหมาทีบุก
เพื่อน
กูไม่
ใจเย็นพี่ใจเย็นโอ้โหเอาสุดเลยนะ
ตั้งใจ เมาส์มันเบิ้ลย่าเมาส์มันเบิ้ล
กูนึกว่าตายเพราะ skeleton นี้
นี่อะไรวะเนี่ย
ไอ้แบ็คเปิด land ดิ
ทำไมพี่ทำไมอ่ะ
8ชิ้น 8ชิ้น8 ชิ้นเรารอกินเรารอกิน
ขออยู่ด้วย เปิด land หน่อยน้องพี่ไม่อยากอยู่นี่นะ
สามารถบอกพี่กัดก็ได้ไหมเนี่ยเผื่อเขาต้องมาหาพี่
ได้
ได้หมดอ่ะพี่แล้วแต่เลย
x -17 เอาไม่ใช่
มึงเคืองอะไรอยู่วะย่าผมไม่ตั้งใจ
-175 พี่ -175 886 -260 พี่
พี่ ยังรู้เรื่องกันใช่ไหม
ทับทีพีลองดูที
เออมึงไปอ่ะทีพีมาอ่ะ ไปทีพีมา
ทับ
-178
ร้อย
ทีพ
พี่
ทีพีก็ยังไม่ชนะมันหรอกพี่เอ้ย
ี เอาพี่เนี่ยผมก็สาตายไปหนึ่งเลยนะเว้ย
มันไม่นั่งขุดทรายเล่นอยู่นั่นน่ะ
เดี๋ยวผมจะปักไฟไว้แล้วกันนะตามมาตามแสงไฟแล้วกัน
แต่ย่ายังไม่มาเลย
มาตรงนี้ตั้งนานผมไปคนเดียวดีกว่าสตองโฮ
เออ คนเดียวว่ะ
มันต้องหาประตูดีเอ็นพี่มันต้องหาประตูดี
ไวกว่า
พวกพี่หากันเจอยังอ่ะสตองหัว
เอ็นไม่งั้นไปยาก เราต้องหาประตูดีเอ็นก่อนพี่
พี่ผมไม่เห็นเจอใครเลยพี่
ผมปักไฟไว้นะตามมาแล้วกัน
มึงทีพีมาย่ามามึงทีพีมาจบ
เฮ้ยเฮ้ย
ทีวีไม่ได้ไม่ได้เปิดคำสั่ง
ไม่ไหวกับมึงละ
ทีพีอะไรวะ
ทีพีมา ทีพีไปจริงนี่เรียบร้อยเลยนะ
พี่พูดเป็นเรื่องปกติเลยนะเรื่องโกงๆเนี่ย
แน่แน่แน่พี่แน่แน่ลีดพี่จะทำอะไรตอนเนี้ย
ลีดพี่มันมั่วตอนเนี้ย
สำรวจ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 
อ๋อ
ลีดเดอร์กูไปไหนนี่
สำรวจ
พวกมึงสร้างบ้านไปสร้างบ้านอะ
สั่งบ้าน
เอ้ยกู
จางทับอันนี้ทับไอ้นี่ก่อนดิ
มันทำไม่ได้ไม่ได้เปิด
วอเตอร์เกียร์
เฮ้ยนี่ก็จะโกงอย่างเดียวเลยเว้ย
โอ้ยยังไม่รู้มือเลยว่ะย่าเนาะ
อะไรอ่ะ ผมยังไม่โกงเลยนะเว้ย
เออ ทำไมพี่แม่คนไม่ stream สร้างวะ
ไม่รู้มือเลย
จะได้ Ender Pearl จะได้โผล่มาในตัว
เรา save ตรงนี้ได้นะครับทุกคนแล้วเราก็ไปเลยเอ้เข้า stronghold แล้วพี่ผมเจอ
มันเข้ามังกรไป 3 รอบแล้วเรายังไม่เห็น
stronghold แล้วพี่
stronghold เลย
มันเตรียมของมาหรือเปล่าวะพี่
ไม่เตรียมก็เมื่อกี้
เออ
แปลกแล้วเนี่ยแปลกแล้วเนี่ย
ก็สร้างพร้อมกันเนี่ยเมื่อกี้อุ้ยของเต็มตัวเลยว่ะทุกคนเราต้องเอาทิ้งมั้งแหละ
เราสร้างบ้านกันไหม
ชีวิตคือการเริ่มต้นย่า
เดี๋ยวพี่จะสร้างบ้านกันเหรอใจเย็นๆนะพี่
stronghold ผมรู้ stronghold แล้วอยู่ไหน
เฮ้ยใช่เหรอ
โอเคไปเราไปสองคนก็ได้มาย่าแล้วออกเรือมาย่า
พี่บอกพี่รู้ตั้งนานแล้วนะแต่ยังไม่เคยเห็นไปสักที
แม่งไอ้ฝนกระตุกไม่หยุดเลย
ฝนกระตุก
ฝนตก
กระตุกอ่ะฝนมันกระตุกอ่ะ
เออ water clear
เออว่าต้องเคลียร์ดิพี่
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
water clear
เออ
ฟาร์มคนเดียวอิ่มเว้ย
เฮ้ย
พี่นายของ
อยู่
เล่น
กูแยกเล่นแล้วตอนนี้
คนเดียวสบายว่ะ
ทำอะไรกันวะน่ะ
<laughs> พี่นายของกูแยกเล่นแล้วไอ้เหี้ย
เอ้
หาแร่ครับน้อง
ยอิ่มอิ่ม
เฮ้ยเรากลับมารวมตัวกันก่อนได้ไหม
พวกพี่จะสามัคคีกันดิ
โอ้ยรวมบันไล
สามัคคีกันดิพี่ลีดอยู่ด้วย
หาคนในกลุ่มไม่เจอเลยตายแล้วตายอีกไปไหนไม่รู้จะหลีดไหนแล้วน้อง ไปไหนหมดแล้วเนี่ยกูไม่เห็นใครแล้ว
โอเคทุกคนเราจะกระโดดไปข้างล่างอย่างนี้ปึ๊บ ไป โอ้โห
ไม่ก็กลับมาจุดเริ่มต้นก่อนสิก็ตายมาก็ได้
โอ้พี่ ต้องตายอ่ะใครจะไปวะ
ก็ตายมาเริ่มไง
โอ้ยแม่งเห็นกับตัวว่ะ
มึงของเยอะมากมั้ง
เออ
เฮ้ยเยอะเยอะเยอะ
อ่ะมีเหล็ก
เยอะมึงมีอะไรอ่ะมีอะไรอ่ะ
กูของเหล็กอ่ะกูของเหล็กกูของเหล็ก
อ่ะผมมีเหล็กพร้อมเผา
เออ
กูก็มีเหล็ก
ให้อ่ะผมมีเหล็ก
เขามีลงมีเหล็ก
มีเหล็กให้
พร้อมเผาให้ผมมีเหล็กพร้อมเผาให้แค่กลับมาเริ่มใหม่ด้วยกันได้ไหมล่ะ
เออ
โอ้โห
แค่นั้นเอง
ขอกันอย่างนี้เลยเหรอวะ
ไม่ งั้นมันก็ไม่รวมตัวไปมังกรก็4 คนไม่ได้นะเว้ย
เออจริงนี่มันมังกรคนเดียวยังไงวะเฮ้ย
กูสู้คนเดียวได้กูตึง
เรื่องของมึง
โอเค โอเค
พี่หามังกรได้ก่อนอันดับแรกอะพี่
เอาง่ายๆเลยก็คือหาประตู Nether ให้เจอและพาพวกผมไปให้ได้ตามพิกัดง่ายๆเลย
ก็มันอยู่แถวนี้ก็มันอยู่แถวจุดเกิดนี่แหละ
อ่าได้อ่ะประตู Nether แถวเนี้ยเนี่ยกูสร้างประตู Nether อยู่ตอนเนี้ย
เฮ้ยมันไวจังวะ
ใช้ถ่านทำมา
แปลกๆว่ะ
เดี๋ยวพี่ไปตรงนี้ไม่ได้ใช้ฐานพี่เดี๋ยวพี่เล่นเวอร์ชันไหนเนี่ยเวอร์ชันโทรศัพท์
ใช้ถ่านทำ อ๋อเหรอ
อันนั้นแหละที่เราต้องหาช่วยกันนะพี่แล้วจากนั้นก็ไปพิกัดเดียวกันเลยเอาของไป
เหรอ
โอเคโอเค
รวมกันแค่นั้นแหละง่ายๆเลย
แบ็คไปอาบน้ำก่อนไป
ฮะอาบน้ำเหรอ
กลับเออไปอาบน้ำก่อน
เออผมยังไม่ได้ อาบน้ำเย็นเลยว่ะเดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อนนะพี่
กินข้าวรอก็ได้แบงค์น้องกินข้าวรอก็ได้
กลับมาค่อย เล่นต่อน้องไป
กินไปแล้วดิเมื่อกี้พี่เหลืออาบน้ำอะไรได้อยู่ โหยทำอย่างนี้ก็ได้นี่หว่า โอเคตอนนี้นะครับเราเหลืออีก2อันนะก็คืออันนี้กับอันนู้นนะครับเราก็จะจบได้แล้วตอนนี้เราก็กระโดดไปอย่างงี้ปุ๊บปุ๊บ โอ้โห อัตรารอด 100%
ทำไมไม่ทำเสื้อหินเกงหินวะ
มีนะครับว่าผมพาให้
โอเคอันนี้อันสุดท้ายนะครับทุกคนอันสุดท้ายละ
ชัวร์นะ
ชัวร์พี่ชัวร์
แบ็คใจเย็นน้อง
ก็นี่ไงเดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำแล้วเนี่ยขออันนึง
เรียกกระต่ายเต่าเว้ยกระต่ายไปไปไปนอนเว้ย
โอเค
โอ้ยกูได้เหล็กแล้ว
แล้วที นี้ผมก็เปิดคำสั่ง
ฮะ
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> อันนี้เราแบบว่าเตรียมใช้เตียงตีมาละเฮ้ยพวกพี่ถึงไหนแล้วเนี่ยพวกพี่หาอะไรเจอกันยังเนี่ย
พี่เจอเหล็กแล้วน้อง
ได้เหล็กแล้วน้องพี่ได้เหล็กแล้วน้องแต่
โอเคพี่ได้เหล็กพี่
หาทางออกไม่เจอว่ะ
ไอพี่แข่งจบมังกรนะพี่
<laughs>
<laughs>
กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะพี่เจอ
ผมก็ต้องใช้ของไม่ใช่เหรอน้อง
แล้วน้องไม่ได้แบ็คจบโดยไม่ได้มี อะไรลงเล็ก
มึงจะพูดอะไรเยอะแยะไว้อะมึงก็พอกับกูแต่ตัวมึงเนี่ยตอนเนี้ย
อยู่แบบจนๆไอ้สองตัวนั้นอะ
จนอะไรครับพูดเหล็กเนาะ
จนไหนมึงมาดูมาเกาะกูเหล็กทั้งตัวกันแล้วเนาะตอนเนี้ย
เฮ้ย
อาวุธก็เหล็กหมดแล้วเนาะมึงอะโจรตอนเนี้ยพวกกูเจอเนี่ยพวกกูขุดเหมืองกันนะ
เออ กลับมาบ้านครับพี่กลับมานะ
อืมไม่ไหวก็กลับมาลูกพ่อแม่รออยู่
ผมยังไม่หมดอ่ะ
โอ้ยเอเดโพเยอะจัด
เออ
ห้าอันว่ะ
มี6 อันอะ
โอ้ย6 อันเลยเหรอพี่มีอะไรอะเหล็กเหรอ
เออ
เอนเดอร์โพอะ
มึงมาใช้ชีวิตเลยอะตอนเนี้ย
ก็ทีมทิ้งเรา
เออทีมทิ้งเราเว้ยเราอยู่สองคนเนาะเอาคนอื่นเอาอย่างงี้ป่ะคนอื่นแยกกันหมดกูอยู่ด้วยกันสองคนน่ะกูอยู่ด้วยกันสองคนเนาะยากคนไหนมันไหนมันคือทิ้งไว้ยากนะ
ทีมไม่ได้ทิ้งทีมไปทำหน้าที่ ทีมไปหาของทีมไปหาประตูเฮ้ย
ปึ๊บ
เราอยู่ด้วยกันแต่คนอื่นอยู่คนเดียวอะ
เออ
โอเค
เออ
ตีมังกรเลย
จริงปะล่ะ
ตีด้วยเตียงเว้ย
ไอ้แบ็ค
อะไร
ใจเย็นดิน้อง
อ่ะยัง
เออ
ละกันยังละกันอ่ะมีเตียงเหลืออยู่ด้วย
เอ้ย
<laughs> อีกเตียงเดียวอ่ะคือตุ้มอ่ะ
ดูมันดิดูมันทำดิ
ตีง่ายเหรอวะยามังกรกับเตียง
อย่างน้อยก็ขอกลับมารวมตัวก่อนได้ไหมล่ะก่อนที่มันจะจบมังกรเนี่ยไม่ทัน
เออ
อ่ะได้
แล้วทุกคน
เอาพี่รวมกันดิอ่ะ
แต่น้อยอยากเห็นหน้า
อยากเห็นหน้าเขาหน้าพร้อมตายอมตายเพื่อนเหล็กโง่ๆในตัวได้ไหมล่ะ
อ่าได้
เออ
เอาดิเอาดิ
เลียวไม่เลียวมันดูตรงนี้นะย่าเนาะ
เดี๋ยวกูหาประตูมังกรเปิดได้แล้วเดี๋ยวกูไปรวมนะ
มาพี่เรา โอ้ยพี่สภาพนี้
โอ้ย
กลับมาเหอะพี่
เออ
กูเหล็กทั้งตัวหมดแล้ว
พวกกูไม่เหล็กทั้งตัวมั้ง
เหล็กทั้งตัว เบกมันจะจบคลิปแล้วมันตีอีกทีเดียวมังกร
ใช่เหรอแล้วจะจบแล้วเหรอ
นี่
เออ
ใช่พี่ผมยื้อมานานมากแล้วนี่พี่
พี่กลับมา โอ้พี่กดตายมาแค่นั้น
โอเคทุกคนผมว่าจะไม่ทรมานพวกเขาแล้วล่ะน่าจะจบละ
เฮ้ยพึ่งพวกพี่คิดถึงคนอื่น
มันมีที่จบไปกว่านี้อีกนะพี่คือแบบว่ายิงธนูนัดเดียวแล้วตายเลยอะพี่ทำบั๊กกันอะ
เออ
ตั้งกลับมาเหอะพี่พี่ตั้งกลับมาเหอะ
ไม่แต่ไม่ใช่ในคลิปนี้คลิปอื่น
เดี๋ยวพี่นานแล้วยืดเยื้อนานกันไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมเห็นคนสร้างบ้าน <laughs> นี่พี่ผมเห็นคนสร้างบ้านผมไม่ได้ตามบัตรไปใช่ไหม
ก็พี่รอเขาอยู่เนี่ยพี่รออยู่เขากลับไม่กลับมา
เห็นหน้ากันแค่5 นาทีแรกนะย่านะพวกเราอะ
เออตายไม่ได้ตายไม่เป็น
เออ เออ
คนมันตึงอ่ะคนมันตึงอ่ะ
มันเสียไม่ได้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ความสำเร็จแค่อยู่
โอ้กูมันตึงอ่ะ
ไอ้คำว่ารอไอ้คำว่ารอเหมือนไอ้วินอะมาบอกเดี๋ยวปักท้อนกูเดินตามท้อนมันปักไปกลางทางให้กูหลงป่าย่ามึงดูดิ
นิ่ง พี่ตังกลับมาพี่ตังเร็วๆพี่เร็วๆ
ผมไม่ได้ตั้งใจพี่
มึงตั้งใจ
พวกผมรออยู่
มึงตั้งใจกูหลงป่า
มัน skill
พี่ไปตาย
การหลงป่าพี่ทำงานหรือเปล่า
ก็ได้
แม่งปักท้อนท้ายไปที่กลางป่าย่าแล้วกูต้องไปทางไหนล่ะเห็นไหมล่ะย่าเนาะ
ลาก่อนพี่
ไม่ทรมานแล้วไม่ทรมานแล้ว
พี่ไม่ยอมกลับมาสักที
เทคนิคพี่เทคนิคพี่
สุดท้ายเดี๋ยว
อะไรแล้ว
มึงใครเนี่ยพี่กลับมาอีก
มันมีกรอบด้วยวะน่ะ
เอาแม่งเอ้ย
มันเป็นเทคนิคของจน
พี่เจ๊
ไม่มีคำตอบสำหรับคำถามพี่
มันไม่จบเมื่อกี้แม่งเอ้ย
พี่เร็วๆพี่
ไม่มีพี่ไม่มี
Enderman แม่งมาเฉยเลยโอ้
ทำไมแบงค์มันมีกรอบวะ
แม่งติด Enderman มีเกาะอะไรพี่ลองพี่กด F3B เลยพี่
พี่ตั้งกำดับมันคือเขตของมัน
F3B พี่
เออ
F3B
F3 ครั้งแล้วก็
อ๋อ
B
มาพี่เข้ามาพี่กลับมา
มึงจะร้องมึงจะร้องแบ็คโปว่างั้นเถอะ
มัน ไม่ใช่
เออ
มันคือฮิตพี่
มึงจะร้องไปเรื่อยอ่ะ
ไอฮิตอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ hitbox อะ hitbox อะ
กูกำลังจะสร้างเตียงย่า
เจอโปรโมฮะกูได้ละ
อย่างน้อยกูก็ต้องอยู่ที่นี่ได้จบแล้ววะ
ไม่ใช่โปรมองไม่ใช่โปรมอง เฮ้ยสำหรับใครที่สงสัยนะครับอันนี้คือ
เนี่ย
hitbox นะครับใครที่ไม่สงสัยหมดไปตังนะ
เอ้ยมันก็โกงอยู่นะเอาเรื่อง
กลับยังไงวะเฮียอยู่ไหนอะพิกัดขอพิกัดหน่อย
มึงก็
x y z
มึงก็ตายห่าว่ะมึงจะห่วงของนั่นเลย
เออตายห่า
เรียบร้อ
เหรอวะ
ก็จบแล้ว
ยมังกรตาย
เออ
มันก็ตายแล้ว
เ
ยัง
เออเห็นไหม
วายวายอยู่
เราจบมังกรได้แล้วนะครับตอนนี้ พวกพี่ไปถึงไหนกันแล้ว
ได้ไม่รู้
เนี่ย
กูทำไปเพื่ออะไรวะเนี่ย
เขา
ถึงไหนกำลังสร้างบ้านตอนเนี้ย
บอกเขากลับมาเขาไม่กลับเนาะก็คิดดู
ไปเราก็ลงไปเลย โอเคนะครับทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมบอกเลยครับว่าอันนี้ผม set seed มานะ
โอ้
set seed มา
เขา
โอ้
รู้หมดแล้วเขารู้หมดแล้ว
ไง แต่ถ้าทุกคนไม่อยากให้
เออ
set seed อ่ะเราก็แบบว่ามาสู้กันแบบปกติอ่ะทุกคนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ
ไอ้พวกกูโง่วะ
สาระ
เออ
เออ
กูโง่มากน้องแบบเกิดมาแล้วขุดหาต้องหัว
มาพี่ตังพี่ตัง
โอเคถ้าใครชอบนะครับก็ลืมกดไลค์กดติดตามนะครับวันนี้ไปก่อนรักทุกคนนะครับจุ๊บๆฮิ
ที่มันเอาเรามาแบบเรามาฆ่า
จบแล้วพี่ไอพี่จบแล้วพี่